เอฟ ซี ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ เอฟ ซี มา สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะได้ไหม
<laughs> ขออนุญาตถ่ายนะคะ โอ้ย ขับมาจนถึงเลย <laughs> มาแต่สายรอด
มาจากนน
นน
ทบุรีครับ
นนทบุรี
จากนนทบุรี
สวัสดีค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์บอกมันนี่นะ
<laughs>
<laughs> ข่อยก็ว่าสีเขียวเด้อมันนี่
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่
แต่แพ็คคู่เนาะ
อ่
นะคะส
แพ็คคู่
า
วัสดีค่ะ
<laughs>
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอ
แต่ทาง้นี้รอผลอยู่ค่ะยังมาไม่ถึง
<laughs>
ยังมาไม่ถึง
ค่ะ
โอ้ย ทางนี้รอฝนไม่มีสักมาสักวันหนึ่งเลยนี่นะ
อืม
เออ
ผ่านมาแวะ แวะไหว้
ค่ะ
ตั้งใจมานี่แหละ
อ่ะแวะไหว้ปู่แวะไหว้ปู่ก่อน
อ๋อตั้งใจมานะคะ
ค่ะ
อืมมาจะโอ้โหมาหาโอกาสมายากเลย
อืม
ทูบค่ะมีพันใบสีด้วยนะ
ได้ที่
อืม
คะ
เหรอ เอาขอขอขอสองชุดค่ะ
ค่ะ อ่า นะมาไหว้ปู่
ชุดเท่าไหร่คะ
ค่ะทูบละหนึ่งร้อยอันละหนึ่งร้อยนะคะ
ครับ
ค่ะ ธูปหยิบหยิบฟรีได้เลยค่ะ จ้ะ
อ๋อ
แต่ว่าก็ก็มีลมเย็นๆนะคะ
เรามา
เนี่ย
ครับ
มีลมเย็นๆอยู่
นี่
ค่ะ พอดีเขาไปวังเยี่ยมกันหมด
อ๋อ
อ๋อ
จ้ะปู่ไอไปบ้านปู่ผ่องย่าพาไปมุง
อ๋อไป
ไปมุงอะไรทำไม้ฝาเชอร่า
อืม เดี๋ยวเราไม่ได้ดูคลิปนะถ้าดูคลิปเราก็รู้นะ
จ้า
จะแวะจะแวะบ้านปู่ของย่าพาเหรอคะ
<laughs>
อ่าเราไม่ได้ดูคลิปไง
เออแวะได้แวะได้ ลุงอยู่นั่น
เหรอ
จ้า
เดี๋ยวไหว้ก่อน
แวะได้ค่ะ
เดี๋ยวไหว้ก่อนเดี๋ยวก็ขับไป
ค่อยไปแวะก็ได้ ค่ะ
โอ้จะมีจะไปเซอร์ไพรส์ลุงเนาะ
โอ้ตั้งแต่
<laughs>
ตั้งแต่เริ่มเรื่องมาตั้งแต่นู้นจนวันนี้ไม่ได้ว่าจะมาจะมาจะมางานมาไม่ได้มาติดตาม
ค่ะ โอ้ โอ้ ไปให้ได้เด้อ ไปไปหาลุงให้ได้เด้อ
ครับ
ไม่ไกลหรอก ถ้าแวะไปทางนู้น
ถ้ามีโอกาสเราต้องมาบอกปู่แล้วว่าเออให้ให้ดีๆขึ้นมาสักหน่อยให้
จ้ะ ค่ะ
พอเราดีขึ้นมานะ
เท่าไหร่
ค่ะ
อ่าสองร้อยค่ะอ่าอธิษฐานแล้วก็หยอดลงไปในตู้เลยนะคะ
อืม นะคะ เอฟ ซี มา รถกรุงเทพมาจากกรุงเทพเลยบ่นี่
ครับ
โอ้ขับมาจากกรุงเทพเลย เอฟ ซี
มาแวะบ้านพี่ชายอยู่อุดร
อืม
คืนหนึ่งก็มานี่เลย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ตอนขนย้ายก็ลุ้นจน
อืม เออ วันนี้ก็ได้มาถึง ได้มาถึงวังปู่ จริง ๆ เลย ค่ะ ไป <laughs>
อ๋อ
อ่ะ ค่ะ มีไหม มี
มีมี
ฮะ
มีไฟ
โอ้ ค่ะแล้วอยู่ อยู่ที่ตะเกียงค่ะ ไฟแช็กอยู่ที่ตะเกียงแล้ว อ่ะ อ่ะ จุดไฟเสร็จแล้วก็ตั้ง ตั้งนะโมนะคะ แล้วก็ท่องคาถาองค์พ่อปู่ค่ะ อ่ะขับรถมาก็เมื่อยเนาะเพิ่นขับรถมาโอ้มาจากทางกรุงเทพพุ่น อ่ะ อ่ะไปไหว้ข้างบนก็ได้
ตะเกียงฝั่งนี้ค่ะ
ทางนี้ค่ะ ตะเกียงฝั่งนี้ครับพี่ จ้ะฝั่งซ้ายมือค่ะ นะวันนี้เรากับดาด้าก็อยู่กันเนาะสองคน นะคะ อะไร เพิ่นบอกว่าเป็น เอฟ ซี ดูตั้งนานแล้วนะคะเพิ่งมีโอกาสได้มา ค่ะตั้งนะโมนะคะแล้วก็ท่องคาถาองค์ปู่นะคะ
ถ้าคนจริงนะคะ
แดงแพ็คคู่เลยนะคะ เพราะว่าชื่นชอบลุงป้ามาตั้งนานแล้วเป็นกำลังใจลุงป้า นะวันนี้ก็อยากมา ข้างบนเดินได้นะคะข้างบนไปเดินชมได้พี่ จ้ะ เราก็ให้ เอฟ ซี เพิ่น เดินชมตามอัธยาศัยเนาะนะคะ เราก็ดูอยู่ไกลๆ เอฟ ซี ดู อะไรเอ่ย ลูกอะไรคะ ยาวๆใหญ่ๆ มะกอก หวานปาก แซ่บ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  รู้สึกว่ามันจะแก่แล้วนะมันจะหลุดแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะ นะคะอืม ปลาร้าเจ อืม น้ำลายไหลเลยทุกคน อืม โอ้โห อืม อืม อร่อยอร่อย กินกับน้ำปลาร้าเจ อืม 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 ห้ามน้ำลายไหลนะ อืม นี่นะทุกคน อืม อร่อยอร่อย นานๆกินครั้ง อืม แบบ อืม หมดไปสองลูก สองลูกแล้ว ลูกที่สาม มา อืม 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 อร่อยอร่อย อืม อืม แซ่บๆนะ เอฟ ซี นานๆกินครั้ง ไม่ค่อยได้กินทุกวัน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊ดจวด ยังเหลืออีกเยอะค่ะ นี่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้ำลายไหลยั่วๆจ้า เอฟ ซี ก็เดินทางกลับแล้ว
ไปหาที่พักนะยังไม่ได้กลับ
อ่าเพราะว่าเมื่อย
เพราะว่า รอเจอลุงหรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเพื่อนบอกว่ามีรีสอร์ทแถวนี้ไหม
ค่ะเพราะว่า
อ่ะอ่ะ
ค่ะตอนเย็นลุงเข้ามาแล้ว
อืม อ่ะ บอกว่าไปหาที่พักเนาะ
ค่ะ
อ่ะ อาจจะไม่ได้เข้าไปหาลุงที่วังเยี่ยม เพราะเมื่อย ขับรถมาก็ไกล
ถ้ามาจากไหนนะแอน
กรุงเทพ
มาจากกรุงเทพเลยนะ
นั่นน่ะ
โอ้ขับรถไกลเหมือนกันนะขับจนเที่ยงนะ
เนี่ย ใช่ ส่ง เอฟ ซี แล้วนะคะ
บางทีก็กลับแล้วเราก็